สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดจากกรณีคุณอัจฉริยะ กับทนายเดชา ที่ได้พูดขึ้นว่าจะมีการดำเนินการ เตรียมฟ้องน้องชายและน้องสาว แม่ของน้องชมพู่ ที่ได้มีการพูดถึงในเรื่องของการหมิ่นประมาท เกี่ยวกับคดีของน้อง และดูหมิ่นเกี่ยวกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากประเด็นนี้นั้น ทางด้านของแต่แต่ได้ออกมาไลฟ์สด ลงในช่อง YouTube บอกว่าไปเอ่ยชื่อพูดถึงคดีน้องชมพู่ เขาก็จะแจ้งจับ เอ่ยถึงชื่อของแม่น้องชมพู่ เขาก็จะแจ้งจับ ยายสมควรจึงพูดขึ้นว่า ก็ให้มาจับแม่นี่แหละ แม่ก็เรียกตั้งแต่ตัวน้อยๆ ตั้งแต่แบเบาะ ตั้งแต่ออกจากก้น และแม่ก็เป็นคนตั้งชื่อให้ ก็ให้มาฟ้องแม่นี่แหละ จากตรงนี้นั้น คุณไอรีนมิเชล ได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม อย่าหาทำ โดยการมีการโพสต์ข้อความว่า อย่าไปแปลงสารอย่างนั้น แต่แต่เอ๋ย รู้เลยแบบนี้ แต่แต่เป็นคนอย่างไร ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ไอ้กระจอกเอ๋ย ปั่นพ่อปั่นแม่ให้ด่าคนอื่น เหมือนตอนเรื่องเงิน ที่อีต่อเอาให้ตาชอช้าง ตอนนั้นก็ไปจับตาชอช้างมานั่งไลฟ์สด ด่าอีต่อ ไอ้นี่ใจกะหรี่มากเนาะ มันเกิดจากพื้นฐาน ความปริ้นปร่อน ตอแหล อบรมสั่งสอนเลี้ยงดูมาแบบไหน ต้นแบบอย่างไร มันก็แบบนั้นแหละจ้า หมาสองรางทำได้ทุกอย่างนะเธอ จริงๆเนาะ และดูท่าพวกมันจะไม่ชอบคนทำมาหากินนะ แต่ชอบขอทาน ชอบหากินแบบทุจริต แม่นแล้ว ไอ้นี่มันหาเรื่องหมิ่นแม้บุพการี พูดเสียงคุกเสียงตาราง อยู่เรื่อย มันรักพ่อรักแม่ จริงหรือเปล่าวะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าคนทำให้เขาเสียหาย เสื่อมเสีย ออกจากกล ฮ่าฮ่าฮ่า งงเอายายมาเกี่ยวทำไม ยายไม่ได้พูด คนไหนพูด ก็แจ้งจับคนนั้นแหละ เป็นผู้ชายจริงไหมนี่ ทำไมชอบปั่นพ่อแม่ ให้เกลียดพี่สาวตัวเอง ไอ้สันดานเขาฟ้องมึงนะ ไม่ได้ฟ้องยายสม ไอ้แต่แต่ ยุแยงตะแคงรั่ว ใช่ แต่มันใช้แม่เป็นเครื่องมือ ให้คนเห็นใจ ให้คนด่ายายสาวิตรี เมื่อใช้แม่มาด่า แม่ชมพู่ ออกไร้สด เข้าใจ ใช่ มันทำแบบนี้ FC ปัญญานิม ก็เอออทุเรศสิ้นดี สันดานล้วนๆ ปั่นแม้แต่แม่ตัวเอง ทุเรศจริงๆแต่แต่เอ๋ย ที่พ่อแม่มึงโดนเขาด่า เขาว่า ก็เพราะมึงนี่ล่ะ รากแก่ออกมาตบกลางโซเชียล แล้วหาโทษคนอื่น ถุย ตอนนั้นก็ตั้งประเด็นแบบนี้แหละ ตั้งขากล้อง แล้วสร้างประเด็นขึ้นมา เรื่องเงิน 20,000 บาท ตั้งขากล้อง ถามแม่แบบนี้เลย แม่ได้บอกว่า ไม่ได้ให้เงิน สงสัย จะให้ตั้งแต่ชาติปางก่อนมั้ง ยายบอก สุดท้ายนางแตน ออกมาบอกว่า ไม่ได้ให้แม่ เพราะเงิน 20,000 นี้ นางแตนกับสามีเอาบัตรเกษตรกร ไปกดเอาปุ๋ยมาใส่นา หรืออย่างนี่แหละจำไม่ได้ พอถึงกำหนดตาชาญก็ทวงเงิน คือมันก็ได้คืนไปตามจำนวน ที่ได้กดปุ๋ยออกมา วันนี้ก็ได้ดูเหมือน ดูหนัง ม้วนเดิมกลับคืนมา เอาแม่มานั่งสัมภาษณ์ เรื่องที่จะออกหมายจับ ดูวิดีโอนี้ก็ไม่ต่างกัน กับดูอันเก่า เพียงแต่เปลี่ยนพล็อตเรื่องนิดหน่อย สรุปเป็นผู้กำกับครอบครัว ที่ให้แสดงตามที่ต้องการ ใช่หรือไม่ ตอนจบจะเป็นยังไง ต้องรอดูกัน เรามาต่อกันที่ทางด้าน ท่านวีระกันนะคะ ท่านก็ได้เป็น FC ของฝั่งลุงพล ได้มีการเขียนบทความในคดีของน้องชมพู่ โดยได้มีการเขียนบทความว่า พ่อแบมพยานเด็ด ใครได้ผลประโยชน์บ้างฮิ พ่อแบมบ้านอยู่ตรงข้าม ถนนบ้านลุงพลแต่หน้าบ้านพ่อแบม มีสวนยาง บังกั้นอยู่จึงมองไม่เห็นบ้านแบมวันที่ 11 พฤษภาคม 63 พ่อแบมบอกเห็นลุงพลกรีดยาง เวลา 9:20 น.จากภาพบนซ้าย เวลา 9 นาฬิกา นายแบมได้ยินเสียงเด็กร้อง ห่างจากบ้าน 160 เมตร พอเวลา 9:10 น.เห็นผู้ชาย เดินไปซุ้มกอไผ่ ซึ่งห่างบ้าน 200 เมตร จากนั้น 9:20 น.หันไปทางขวามือเห็นลุงพลกรีดยางห่างไป160 เมตรแต่ลุงพลบอกเวลานั้นยังอยู่ที่สวนยาง ห่างไป2 กิโลเมตร นายแบมจำเวลาผิด จึงไม่ตรงกัน ต่อมา 9:45 น.นายแบมพูดว่า พ่อน้องเดินมาบอกน้องหาย แต่พ่อน้องบอกไม่ได้มาเพราะไถนาอยู่ ใครโกหกอีกแล้ว หลัง 10 โมง มีการรวมตัวของชาวบ้าน 2-3 หมู่บ้านเกิน100 คนเพื่อค้นหาน้อง ธรรมชาติของทุกคนต้องไปดูจุดที่สงสัยที่สุดก่อน แน่นอน นายแบมและชาวบ้าน รีบมองหาน้องที่สุมกอไผ่ และรัศมี 100-200 เมตร รอบบริเวณนั้นแต่ไม่พบ นายแบมอย่าพูดนะว่าไม่ได้ไปดูเพราะจะประหลาดมาก ที่ไม่ค้นหาจุดที่ตัวเองสงสัยที่สุด ถ้าไม่ไปดูคือกุเรื่องขึ้นมาเป็นอันว่าน้องไม่ได้ถูกลุงพาไปทิ้งที่ซุ้มกอไผ่และทิ้งที่อื่นๆบริเวณเชิงเขา เนื่องจากชาวบ้านเกินร้อย คน เดินหน้ากระดานปูพรมหาทั่วแล้ว อีกทั้งน้องยังมีชีวิต เดินได้ ร้องไห้ได้ นายแบมและชาวบ้าน จะไม่ได้ยินเสียง น้องเชียวหรือไร สรุปแล้วลุงพลไม่ได้อุ้มน้องมาทิ้งไว้ให้อดตายตามที่ตำรวจชื่อสุวัฒน์พูด ส่วนสุวัฒน์เพื่อนผม ที่เป็นวิศวกร เขามีเชื้อจีนผิวขาวนิสัยดีเรียบร้อย มีศีลธรรมตรงไปตรงมา ตอนนี้เพื่อนสุวัฒน์เลิกทำงานกลับไปพักผ่อนดูแลสวน ทำสวนผลไม้ แถวสามพรานแล้วฮิ เป็นอันว่าพ่อแบมเป็นพยานเด็ดของตำรวจกับพ่อแม่น้องชมพู่ตั้งแต่เริ่มต้น แต่ตอนจบเขาคือคนฟอกขาวให้ลุงพลชนิดที่ทุกคนคาดไม่ถึง เพราะค้นหาน้องในซุ้มกอไผ่ก่อนลุงกลับจากส่งพระแล้วฮิ สวัสดีครับ วีระ หลงสมบูรณ์